สรุปผลการดำเนินงานสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วาระปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นโยบายของนายกสมาคมคือการประสานพลังของประชาคมมอทุกภาคส่วน ผลักดันให้มีกิจกรรมที่ประชาชนในท้องที่ได้รับประโยชน์ ให้ความสำคัญกับทุกวิทยาเขต ประสานพลังกับนักธุรกิจในพื้นที่ และสื่อสารอย่างทันท่วงทีและสม่ำเสมอกับสมาชิก พันธกิจ แปด ข้อของสมาคมศิษย์เก่ามอวาระปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดังนี้ พันธกิจข้อที่ หนึ่ง สร้างกิจกรรมประสานสัมพันธ์ของศิษย์เก่า นายกและกรรมการสมาคมเดินทางเข้าพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนและทำความรู้จักกับองค์กรต่างๆ ได้แก่สมาคมชมรมศิษย์เก่ามอคณะและวิทยาเขตต่างๆ กิจกรรมไหว้พระเก้าวัดจังหวัดสงขลา จัดขึ้นเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสมาคมศิษย์เก่ามอกับสมาคมชมรมศิษย์เก่าต่างๆ อีกทั้งเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและส่งเสริมการสร้างรายได้ให้กับชุมชน พันธกิจข้อที่สอง การสร้างประโยชน์ให้กับประชาคมในมอ สมาคมร่วมกับเครือข่ายศิษย์เก่าสนับสนุนงบประมาณเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์เครื่องครัวมอบให้กับโรงเรียนวัดพรุต่ออำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ในโครงการกิจกรรมวันเด็กจากใจพี่สู่ใจน้องประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจัดโดยองค์การบริหารองค์การนักศึกษามอวิทยาเขตหาดใหญ่ กิจกรรมเสวนาออนไลน์ภายใต้หัวข้อต่างๆ ได้แก่ เตรียมตัวอย่างไรให้ได้ไป Work and Travel คาร์บอนเครดิตขุมทรัพย์ใกล้ตัว และสัมภาษณ์อย่างไรให้ได้งาน สมาคมร่วมสนับสนุนงบประมาณให้กับสภาพนักงานมอ เพื่อเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมวิชาการระดับชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนับสนุนโล่ที่ระลึกเพื่อมอบให้กับนายกสโมสรนักศึกษาทุกคณะเนื่องในการจัดการแข่งขันศรีตรังเกม สองพันยี่สิบสาม นายกสมาคมศิษย์เก่ามอ พร้อมกับนายกสมาคมศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์มอ และอุปนายกสมาคมศิษย์เก่าวิศวะ เข้าพบผู้ช่วยศาสตราจารย์คำรณพิทักษ์ผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้เพื่อทำความรู้จักและพร้อมประสานความร่วมมือนำผลงานของอุทยานสู่นักธุรกิจในภาคใต้ นายกสมาคมเข้าพบปะและพูดคุยกับน้องๆองค์การบริหารองค์การนักศึกษาวิทยาเขตต่างๆเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีและการร่วมกิจกรรมในอนาคต พันธกิจข้อที่สาม สร้างประโยชน์ให้กับประชาชนในท้องที่ โครงการปลูกสมุนไพรร่วมกับศาสตราจารย์พิเศษดรเภสัชกรหญิงกฤษณาไกรศิลป์ ศาสตราจารย์พิเศษดรเภสัชกรหญิงกฤษณาและคณะทำงานได้เดินทางไปที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อเก็บตัวอย่างและตรวจสอบคุณภาพของดินและน้ำในพื้นที่ โดยเป็นโครงการนำร่องและหากประสบความสำเร็จจะขยายไปอีกหลายอำเภอและหลายจังหวัดต่อไป โครงการการจัดการขยะแบบมีส่วนร่วมของชุมชนพื้นที่เกาะจังหวัดตรัง โดยสมาคมได้รับการสนับสนุนโครงการจากสมาคมผู้บริหารธุรกิจประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินหรือกามา และได้ดำเนินการจัดอบรมเรื่องการกำจัดขยะอย่างยั่งยืนบนเกาะมุกและเกาะสุกรเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยได้รับความร่วมมืออันดีจากมูลนิธิอันดามัน มอ วิทยาเขตตรัง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังและชาวบ้านในพื้นที่ พันธกิจข้อที่ สี่ สร้างกิจกรรมร่วมกับนักธุรกิจท้องถิ่น นายกสมาคมเข้าพบประธานหอการค้าแต่ละจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีและสร้างโอกาสในการร่วมกันทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่ พร้อมมอบเสื้อ ห้าสิบห้า ปีมอ ให้เป็นที่ระลึก สมาคมร่วมประสานความร่วมมือกับนักธุรกิจและศิษย์เก่าที่ทำงานอยู่ในองค์กรและบริษัทเอกชนต่างๆ เพื่อเชิญชวนเข้าร่วมงาน Southern Innovation Technology Expo งานนวัตกรรมเทคโนโลยีใหญ่สุดครั้งแรกในภาคใต้ ซึ่งจัดโดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์และภาคีเครือข่าย พันธกิจข้อที่ ห้า สร้างกิจกรรมร่วมกับวิทยาเขต นายกสมาคมเดินทางเข้าเยี่ยมคณะผู้บริหารและบุคลากรกองพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ทุกวิทยาเขต เพื่อประสานความร่วมมือในการทำกิจกรรมร่วมกัน สมาคมร่วมกับชมรมศิษย์เก่ามอ จังหวัดตรังสนับสนุนคอมพิวเตอร์จำนวนสองชุดมอบให้กับโรงเรียนบ้านแหลมตำบลเกาะสุกรจังหวัดตรัง สมาคมศิษย์เก่ามอ ร่วมกับสมาคมศิษย์เก่ามอ จังหวัดภูเก็ตสนับสนุนงบประมาณให้กับองค์การบริหารองค์การนักศึกษาวิทยาเขตภูเก็ต เพื่อจัดโครงการทาสีเพื่อน้องณโรงเรียนเพื่อชีวิตพังงา พันธกิจข้อที่ หก สร้างประเพณีการบริจาคช่วยน้องนักศึกษาแบบต่อเนื่อง โครงการดื่มน้ำแร่สุขภาพเพื่อต้นกล้าสงขลานครินทร์เป็นโครงการต่อเนื่องซึ่งริเริ่มจากคณะกรรมการบริหารวาระปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยน้ำแร่ทุกขวดที่ท่านสั่งซื้อผ่านสมาคมและองค์กรเครือข่ายศิษย์เก่าที่ร่วมโครงการจะได้รับการบริจาค สอง บาทไปยังกองทุนต้นกล้าสงขลานครินทร์เพื่อส่งน้องๆในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ที่มีความตั้งใจเรียนแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ให้ได้เรียนจบในระดับปริญญาตรี โครงการพี่ช่วยน้องสงขลานครินทร์นายกสมาคมเดินทางไปพบปะพูดคุยและหารือกับผู้บริหารบุคลากรและนักศึกษาคณะต่างๆเกี่ยวกับโครงการพี่ช่วยน้องสงขลานครินทร์โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือนักศึกษาของแต่ละคณะและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างศิษย์เก่ากับนักศึกษารุ่นน้อง พันธกิจข้อที่ เจ็ด สร้างสื่อประชาสัมพันธ์ที่ทันสมัยและทันท่วงที สมาคมมีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารประจำและต่อเนื่องบน เฟซบุ๊ก สมาคมศิษย์เก่ามอ และมียอดการกดไลค์และการมองเห็นของผู้ติดตามที่เพิ่มมากขึ้น สมาชิกสมาคมและศิษย์เก่าทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมของสมาคมและองค์กรเครือข่ายศิษย์เก่ามอ ต่างๆได้ที่ ไลน์ Official Account สมาคมศิษย์เก่ามอ ไอ ดี แอท PSU-ALUMNI หรือที่ Facebook สมาคมศิษย์เก่ามอ พันธกิจข้อที่ แปด สร้างช่องทางหารายได้ให้กับสมาคมอย่างต่อเนื่อง สมาคมได้รับเงินสนับสนุนจากศิษย์เก่าโดดเด่น ซึ่งจากโครงการนี้สมาคมจะมีงบประมาณอย่างต่อเนื่องเพื่อใช้ในการทำกิจกรรมของสมาคมและกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์อื่นๆ อีกทั้งสมาคมมีโครงการที่จะเปิดร้านกาแฟในพื้นที่ของมหาวิทยาลัย โดยเชื่อมั่นว่าจะสามารถสร้างรายได้ในระยะยาวให้กับสมาคมศิษย์เก่ามอของเรา โครงการทอดผ้าป่าหาทุนเพื่อน้องในโครงการกองทุนต้นกล้าสงขลานครินทร์และเพื่อทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ให้กับประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งดำเนินการโดยสมาคมศิษย์เก่ามอ และขณะนี้อยู่ระหว่างการประชุมวางแผนของคณะกรรมการ ด้วยพันธกิจ แปด ข้อนี้ สมาคมจะมีความผูกพันกับมหาวิทยาลัยนักศึกษาและประชาชนในท้องที่ และหากท่านใดมีกิจกรรมที่อยากเสนอให้สมาคมทำเพิ่มเติม สามารถติดต่อสมาคมได้ตลอดเวลา สมาคมยินดีน้อมรับฟังความคิดเห็นของทุกท่าน